สิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยประเด็นที่ตั้งเรื่องของเหลี่ยมฮุนเซนเขย่าไทยเขย่าโลก สิ่งที่นายกรัฐมนตรี อดีตนายกฮุนเซนเนี่ย ทำวันนี้มันถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในประเทศ และมีการหวังผลอะไรหรือไม่
ตรงกันข้ามกับเรานี่คือใคร เป็นคนที่ซับซ้อนที่สุด อายุ 73 ปี
หมายถึงคุณสมเด็จฮุนเซน
เริ่มชีวิตมาเป็นนักปฏิวัติสุดโต่ง
ค่ะ
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ร่วมกับพวกเขมรแดง สักพักหนึ่งก็มาร่วมมือกับพวกเจ้า อยู่ตรงกลางๆอนุรักษ์นิยม ตอนนี้เป็นเผด็จการขวาจัดทุนนิยม
เผด็จการแล้วก็ขวาจัดทุนนิยมสามอย่างรวมกันในคนคนเดียวค่ะ
ทุนนิยม อยู่ในคนคนเดียวกันเริ่มต้นด้วยชีวิตเป็น ลูกชาวนาแต่มีทรัพย์สินนะครับ มีที่ดินไม่ได้ยากจนมาก
ค่ะ
มีการศึกษา
อืม
และไปร่วมกับเขมรแดง ล้ม ฝ่ายนายพลลอนนอนฝ่ายเจ้าครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะว่ามองว่าทุนนิยมเดิมของสหรัฐเนี่ยมัน ไม่ทำงานให้ประชาชนก็
ค่ะค่ะ
แต่ว่า มันจบด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คน 3 4 5 ล้านคน จากตอนนั้นมีประชากร
อืม ในยุคนั้น
10 ล้าน แล้วคดีนี้ขึ้นสู่ศาลระหว่างประเทศ แต่ก่อนที่จะถึงปลายทางพอเห็นท่าทางไม่ดี พวกเขมรแดงที่จีนสนับสนุนนะครับ ที่เข้ามาแล้วบอกว่าต้องการเปลี่ยนประเทศเริ่มต้นศักราชหมายเลข0 คือฆ่าล้างคนที่เกี่ยวข้องกับทุนนิยมทั้งหมดเลยเอาไปในทุ่งสังหาร
ค่ะ
ตอนนั้นผมเรียนหนังสือแล้วก็สอนหนังสือที่สหรัฐต้องดูภาพยนตร์เรื่องทุ่งสังหารนายฮุนเซนเนี่ยเป็นหัวหน้ากองกำลังคุมคน
อืม ค่ะ
2,000 กว่าคน ตอนนั้นนะครับเป็นนายร้อย
อืม
แล้วก็บทบาทไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
แต่หลายคนบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง แต่พอตอนปลายๆแกเห็นท่าไม่ดี คนตายเยอะ แล้วเวียดนามก็ไม่พอใจมาก
อืม
เพราะว่าไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเวียดนามสายกัมพูชา ก็เลยส่งทหาร
ค่ะ
180,000 นาย
ค่ะ
ยึดครองกัมพูชา แต่ก่อนยึดครองเนี่ยฮุนเซนได้คุยกับทางเวียดนามเรียบร้อยแล้ว
เวียดนามค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนข้างไปอยู่กับกัมพูชา ก็เลยได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
อ๋อ
แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศอายุ
อืม
26 แล้วก็อยู่กับเฮงซัมริน แล้วก็การยึดครองกัมพูชา
ค่ะ
ไทยเนี่ยก็เลยผลักดันประณามเวียดนาม แต่ก่อนหน้านั้นที่หนี
ค่ะ
เวียดนามแตกพ่ายมาที่ชายแดนไทย นั่นแหละครับคือจุดที่ฮุนเซนกับทหารของเราคุ้นเคยกัน เพราะแกหนีตายจากเวียดนามมาประชิดชายแดนเรา
ค่ะ
ผมก็ยังไปดูเลยช่วงนั้น
ค่ะ
ว่าเขาตั้งหมู่บ้านเขมรแดงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฮุนเซนก็ไปร่วมมือกับเวียดนามนะครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์กำลังจะบอกว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสมเด็จฮุนเซนกับทหารไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเนื่องกันมาตลอด
คุณปูต้องไปถามทหารไทยยุคนั้น
ค่ะ
ตามแนวชายแดนว่าเขาลึกซึ้งขนาดไหนแต่ดูท่าทางลึกซึ้งนะครับเพราะว่าเขาเกรงใจแล้วเขาอาจจะรอดตายในหลายกรณี
ค่ะ ค่ะ ถามอาจารย์แล้วกัน เออ อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็มีข่าวนะว่าเราเปิดพรมแดน
อืม
ให้เขมรแดงให้กับชาวกัมพูชา
ค่ะ
หลบเข้ามาอยู่ในเมืองไทย
อืม
และทหารเวียดนามก็เลยไล่ล่าเข้ามาไม่ได้ ก็ตะโกนโหวกเวกว่าจะบุกกรุงเทพนะครับ พลเอกเปรมก็เลยต้องบินไปวอชิงตันไปซื้อเครื่องบิน
อืมๆ ค่ะค่ะ
F-16 นะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าทหารเวียดนามประชิดพรมแดนพวกทหารจังเต๋อก็ยิงต้านไว้แล้วเราก็เปิดประตูรับคน
อืม
นะครับเข้ามาเพื่อที่จะดูแลไม่ให้เขาโดนล่าสังหารนั่นแหละครับคือจุดของการที่มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับกองกำลังตามแนวชายแดนของเราแต่หลังจากนั้นเขากลับไปเป็นรัฐบาลก็ความสัมพันธ์ก็ดีเขาก็อยู่กับทางฝ่ายเวียดนามเวียดนามโดนไทยโดนจีนโดนสหรัฐกดดันให้ออกนะครับแล้วก็ไปตกลงเจรจาที่ปารีส
ค่ะ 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 อืม อืม อืม
1991 1993 ฮุนเซนนี่แหละครับอยู่ที่ปารีสเป็นคนเจรจาสงบศึกกับเวียดนาม
ค่ะ อืม
ทั้งนั้นตัวเองเป็นเวียดนามนะครับแล้วก็พอหลังสงบศึกเสร็จแล้วก็อยู่กับสหประชาชาติและได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่2สมัยแรกเวียดนามก็ตั้งประมาณ 7-8 ปีสมัยที่2
ค่ะ
3-4 ปีแล้วสหประชาชาติมารักษาสันติภาพผมก็เข้าไปดูตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี2คนกับเจ้ารณฤทธิ์เพราะว่าต้อง
เป็นคู่กัน
ปรองดองกันในช่วงเปลี่ยนผ่าน
เป็นคู่กับเจ้าค่ะๆๆ
ก็พอสหประชาชาติออกเสร็จนะครับก็ปฏิวัติตัวเองเอาเจ้าออกแล้วทีนี้ครองยาวนาน25
อืม
ปี
ค่ะ
ก็คือเรากำลังคุยสั้นๆเรากำลังคุยกับใครเรากำลังคุยกับคนที่ซับซ้อนที่สุด
อา
นะครับคนหนึ่งของโลกอยู่ในอำนาจทางการเมืองมายาวนานถึง
ค่ะ อืม
35-40 ปี
อืมค่ะ
พูดง่ายๆว่าหนึ่งในคนที่ต่างประเทศมองว่าเป็นเจ้าพ่อทางการเมืองระหว่างประเทศคุ้นกับทุกฝ่ายเจรจากับมหาอำนาจทีนี้ถ้าเราจะเจรจาแบบนี้พอฟังคลิปดูแล้วนะโอ้โหมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะไม่จัดระบบมันไม่น่าเชื่อว่าจะประมาทยกเว้นว่าจะถือว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวดีมากแต่ว่านายฮุนเซนเนี่ยมาถึงปลายทางวันนี้73 ปี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อา
เขาจะทำอะไรฮะเขาจะสร้างมรดกให้กับตัวเขาเองให้กับลูกหลานเขาให้กับประเทศเขาว่าเขาเนี่ยสถาปนาความเข้มแข็ง
ทิ้งไว้ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องดินแดนอธิปไตยนะครับในเรื่องการเมืองในบริบทของเราเนี่ยนักการเมืองคนไหนอยู่25
ค่ะ อืม
ปีถ้าอยู่นะครับแบบปูตินเนี่ย นะครับยาวนานกับสตาลินเขาก็จะสร้างประวัติศาสตร์พวกนี้ของเรายังไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ค่อยคุ้นตอนที่ผมสัมผัสกับนายฮุนเซนตอนนั้นแกอายุประมาณ50
ยังไม่มี ค่ะ
กว่าปี
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่เห็นแววเท่านี้วันนี้เห็นแววชัดเจนว่าเขาสุดซอยเขาต้องการไปที่ศาลโลกเขาต้องการให้กองทัพเข้มแข็งเขาต้องการให้ลูกชายเข้มแข็งเขาต้องการที่จะรุกเข้ามาแต่ต่อรองได้นะครับเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเราเข้มแข็งเนี่ยเขาก็จะต้องต่อรองแต่ถ้าเราอ่อนแอเขาก็จะเดินหน้าแบบนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้น่าจะออกมามากขึ้นถ้าหากว่าไม่ว่าศาลใดศาลหนึ่งหรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยรับเป็นคดีแล้วก็เปิดเผยข้อเท็จจริงว่าเราได้วางระบบไว้ยังไงเราจะได้คุยอะไรข้อเท็จจริงเหล่านี้ผมไม่ได้สร้างขึ้นมาเองมันเป็นข้อเท็จจริงที่อยู่ในระบบอยู่แล้วศาลต้องถามสิครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อา ค่ะ อืม ข้อเท็จจริงจริงๆ ค่ะๆ ค่ะ
ว่าที่จะเข้าไปคุยท่านทราบเรื่องพวกนี้ไหมท่านมีระบบป้องกันนะครับผลประโยชน์ประเทศยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มีใครช่วยท่านบ้างในการคิดแล้วท่านจะเอาอะไรไปเสนอเขาเพราะว่าดูเขาเนี่ยสุดซอยหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะประเด็นก็คือว่า3เรื่องที่อาจารย์พูดน่าสนใจมากนะคะ1คนที่ครองอำนาจมานานขนาดนี้ปัจจุบันอายุ73ปีต้องการทิ้งอะไรไว้ให้แผ่นดินของตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาขับเคลื่อนเนี่ยแต่ประเด็นก็คือว่าทำไมถึงเลือก เหตุการณ์ในยุคปัจจุบัน
แล้ว
ทั้งที่ก็ปีที่แล้วก็ 72 ปีก่อนหน้านั้นก็ 70 มันก็เป็นช่วงปลายของชีวิตแล้วล่ะ
ครับครับ
ทำไมมาเลือกช่วงเวลานี้
ก็ได้กลิ่นเลือดนะครับ เหมือนท่านผู้การแต้มเหมือนอาจารย์ได้กลิ่นเลือดนะครับ
ค่ะ
ว่าการเมืองไทยอ่อนแอเขาเห็นนายกเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็เวลาจะหมดก็ได้แล้วก็คนก็พูดกันมากว่ามันอาจจะขัดใจกันหลายเรื่องซึ่งเรารู้อยู่แล้วขัดใจอะไรกันบ้างเพราะว่า
อืม อืม
เรากำลัง ต้องเดินโครงการต่างๆที่เขาเสียประโยชน์แน่นอน